สวัสดีค่ะ ยายพอง Channel นะคะ ก็ตอนนี้ก็เขาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วก็มีที่ผูกวัวบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ฟางเขายังไม่อัดเราก็ผูกตามคันนาไว้ก่อน พอได้อิ่มอยู่ น้องๆวัวได้กินอิ่ม อยู่แต่ในคอก ตอนนี้ทุ่งนาก็เริ่มเหลืองแล้วก็เกี่ยวข้าวแล้วก็มีฟาง เดี๋ยวเขาอัดฟางเสร็จก็คงจะปลูกมันต่อ ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว ก็จะโล่ง ช่วงนี้โล่งหน่อย แต่ว่าอีกสักประมาณน่าจะสิบกว่าวันก็น่าจะลงมันเนาะ เขาปลูกมันกัน ราคามันกำลังดีตอนนี้ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ฤดูเก็บเกี่ยว เกี่ยวข้าวเสร็จก็พอมีให้วัวกินอิ่ม ผูกตามคันนา